สวัสดีค่ะ วันนี้ Mae Dao มางานเปิดร้านของน้องแววนะคะ น้องแววก็เปิดร้านใหม่นะคะ ก็ Mae Dao ก็มางานเปิดร้านนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆร้านน้องแววนะคะ บางห้องก็ยังเปิดไม่ได้ค่ะ ก็วันนี้น้องแววเขามีบุฟเฟ่อาหารไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้าทางนี้พี่ ทางนั้นปิด
น้องแววกำลังต้อนรับเพื่อนนะคะ ต้อนรับแขกที่จะมาค่ะ แขกมีแขกเยอะอยู่
นี่ยายไทยยังใส่นี่
ต้องงามๆกันนี่ก็ได้
บังลม
บังลม
ไม่รู้นี่เขามานี่
เดาว่าบังลม
ได้สิคะให้นมหนูว่าอนุญาตทำไม น้ำจับเอาเลยเด้อน้ำ
สวัสดีค่ะ
ใครชอบโค้กใครชอบน้ำจับเอาเลยจ้ะ